ในวันนี้นะคะก่อนที่จะไปกลางสัปดาห์ที่เราจะได้ฟังกนง.นะคะว่าตกลงเขามองเศรษฐกิจไทยผ่านมุมมองของผู้กำหนดนโยบายการเงินอย่างไร วันนี้มองกันก่อนนะคะผ่านภาคของกระทรวงการคลังค่ะเพราะว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะเขาเตรียมจะแถลงนะคะตัวเลขของ GDP ไตรมาสที่ 3 นะคะซึ่งสำนักวิจัยส่วนใหญ่บอกว่าจริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยก็คาดกันว่าเศรษฐกิจไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาจำได้ไหมคะตอนนั้นเนี่ยตัวเลข GDP บ้านเราติดลบถึง 12.2% มากที่สุดในรอบ 22 ปีทีเดียวนะคะหรือว่านับตั้งแต่ไตรมาส 2 ปี 2541 ค่ะส่วนตัวเลขไตรมาส 3 นะคะถ้าย้อนไปดูเนี่ยสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสศช.เนี่ยเขาบอกว่า เคยคาดการไว้นะคะตลาดบอกว่าสศช.น่าจะประกาศติดลบ 7 ถึงลบ 8% แต่พอมีมาตรการต่างๆของภาครัฐที่ออกมาช่วยสนับสนุนการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่อนคลายล็อกดาวน์ก็เลยประเมินว่าอาจจะทำให้ตัวเลขติดลบน้อยลงนะคะเดี๋ยวไปดูมุมมองแต่ละเจ้ากันหน่อยเริ่มจากทางด้านของ SCB EIC นะคะดร.ยันยงไทยเจริญค่ะบอกว่าเศรษฐกิจไตรมาส 3 ปีนี้อาจจะติดลบ 8.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนถือว่ายังหดตัวระดับสูงนะคะเพราะอะไร SCB ถึงมองแบบนั้น SCB บอกว่าเพราะว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยหายไปนั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่ 2 คือการส่งออกก็ยังฟื้นตัวอย่างเชื่องช้านะคะส่วนตัวเลขไตรมาส 3 ก็อาจจะดีขึ้นแหละคือติดลบ 8.6% ก็ดีขึ้นจากไตรมาส 2 ที่ติดลบถึงประมาณ 12.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนื่องจากว่าผ่อนคลายการปิดเมืองไปแล้วนะคะรายได้จากการจ้างงานความเชื่อมั่นก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็มีการระมัดระวังการใช้จ่ายของภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยสินค้าคงทนค่ะอย่างเช่นรถยนต์เองสินค้าไม่จำเป็นภาคบริการฟื้นตัวช้าค่ะในขณะที่ภาคที่เป็นสินค้าหมวดอาหารนะคะสุขภาพหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยฟื้นตัวได้เร็วกว่าดังนั้นก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าคนเนี่ยอาจจะไปสนใจสินค้าที่มีความจำเป็นมากกว่าแล้วก็อาจจะไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยมากนักนะคะส่วนระยะข้างหน้า SCB บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยการค้นพบโควิด -19 ที่เป็นวัคซีนโควิด -19 เนี่ยอาจจะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับโลกใบนี้แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในรูปของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะกลับเข้ามาอาจจะต้องใช้เวลานะคะทาง EIC ประเมินว่าอาจจะต้องใช้เวลาถึงกลางปีหน้าทีเดียวนะคะกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับเข้ามาเนื่องจากว่าวัคซีนกว่าจะต้องใช้เวลาในการแพร่หลายคงต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนั่นเอง ขณะที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยน่าจะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะโดย EIC บอกว่ามีแผลทางเศรษฐกิจไทยเกิดขึ้น 3 แผลด้วยกันแผลแรกก็คือธุรกิจที่ยังปิดกิจการนั้นยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แผลที่ 2 คือตลาดแรงงานก็เปราะบางนะคะ เนื่องจากว่าตัวเลขการว่างงานยังเพิ่มสูงขึ้นจำนวนชั่วโมงคนทำงานก็ยังน้อยลง และแผลที่ 3 ก็มาจากภาระหนี้ครัวเรือนที่อยู่ระดับสูงนั่นเองค่ะ ไปดูกันสักหน่อยนะคะว่าไตรมาสที่2เนี่ยที่บอกว่าเศรษฐกิจติดลบหนักสุดเนี่ยแต่ละประเทศเป็นอย่างไรรวมถึงไตรมาสที่ 3 มีประเทศไหนที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วบ้างนะคะกราฟิกนี้สะท้อนชัดทีเดียวนะคะ สีแดงคือติดลบ สีเขียวคือเป็นบวกนั่นเอง ไล่มารายไตรมาสเลยนะคะ คือไตรมาส 1 ไตรมาส 2 และไตรมาส 3 นะคะ เป็นตัวเลข year on year คือเปรียบเทียบในปีนี้เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ เห็นชัดๆเลยนะคะว่าในไตรมาส 2 เศรษฐกิจแต่ละประเทศนั้นติดลบหนักทีเดียวนะคะสหรัฐเนี่ยติดลบ 9% แต่ว่าถ้าไปดู Q on Q รายไตรมาสเปรียบเทียบกันเนี่ยติดลบไปถึง 33% นะคะ ก่อนที่จะค่อยๆทยอยลดช่วงลบลงมาในไตรมาสที่ 3 year on year ติดลบไปเกือบๆ 3% ค่ะ เช่นเดียวกับยูโรโซนแล้วก็ประเทศอื่นนะคะ แต่ว่ามีบางประเทศที่หนักหน่อย โดยเฉพาะประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงอย่างสเปนและสหราชอาณาจักรนะคะ ไตรมาส 2 ติดลบไปกว่า 20% และไตรมาส 3 ก็ยังติดลบหนักเกือบๆ 2 ดิจิตด้วยกัน มาต่อกันที่ประเทศในแถบเอเชียกันบ้าง เห็นได้ชัดนะคะว่าประเทศในแถบเอเชียมี 2 ประเทศค่ะ ที่ไตรมาส 2 เนี่ยแทบจะไม่ได้มีผลกระทบมากนักนะคะ คือจีนกับเวียดนาม และที่สำคัญไตรมาส 3 ก็ยังโตได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ประเด็นนี้เองทำให้กองทุนการเงินระหว่างประเทศก่อนหน้านี้นะคะ ก็ออกมาประเมินว่าเศรษฐกิจของโลกในปีนี้จะมีแค่ 2 ประเทศนี่แหละที่ GDP เป็นบวกได้ก็คือจีนกับเวียดนามนั่นเองนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็ต้องจับตาค่ะว่าตัวเลขไตรมาส 3 ที่จะประกาศออกมาจะเป็นอย่างไร ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าก็น่าจะติดลบอยู่นะคะ แต่อยู่ในกรอบ 7-8% แล้วก็ถือว่าลบน้อยลงจากไตรมาส 2 ที่ผ่านมาค่ะ ไปฟังมุมมองของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งก็ประเมินไว้เหมือนกันนะคะว่าในวันนี้ที่ทางสศช.จะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาส 3 นั้นน่าจะหดตัวนะคะ คือพูดง่ายๆถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า Q on Q เนี่ยน่าจะดีขึ้น คือขยายตัวได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าฐานค่อนข้างต่ำทีเดียวในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมา แต่ถ้าเทียบ year on year เทียบช่วงเดียวกันของปีนี้คือไตรมาส 3 ปีนี้กับไตรมาส 3 ของปีที่แล้วคาดว่านะคะจะติดลบเหมือนกันประมาณ 7-8% ก็สอดคล้องกับหลายสำนักนะคะ แต่อย่างไรก็ตามทาง K-Research ประมาณว่าทั้งปีเศรษฐกิจไทยน่าจะติดลบสักประมาณ 10% ค่ะ คือ 2 ดิจิตเลยนะคะ คือ 2 หลักนั่นเอง แล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นอาจจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น แล้วก็พอคลี่คลายลงเนี่ยอาจจะทำให้ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยปรับตัวเลขใหม่เร็วๆนี้ก็ได้คือติดลบน้อยลงนั่นเองค่ะ ในขณะที่ทางด้านของภัทรเกียรตินาคินนะคะดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยค่ะบอกว่าถ้าดูกิจกรรมทางเศรษฐกิจไทยในประเทศเนี่ยนะคะไตรมาส 3 เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะแต่ก็ถือว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือนักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่มีเลยนะคะทำให้การประเมินเศรษฐกิจไตรมาส 3 ยังน่าจะติดลบอยู่ประมาณสัก 8.4% ด้วยกัน อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจช่วงที่เหลือของปีนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่ามาตรการที่ภาครัฐออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนั้นจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้ต่อเนื่องหรือเปล่า แล้วก็ถ้าไปสังเกตตัวเลขการบริโภคหรือว่า consumption ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆในมุมมองของภัทรนะคะ ผ่านยอดขายรถยนต์ในประเทศที่เริ่มกลับมาฟื้นตัวค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าปัจจัยนี้อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2563 ให้กับเศรษฐกิจไทยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ